เกิดเหตุสลดที่จังหวัดปทุมธานี แก๊สระเบิดอย่างรุนแรง ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่เกิดเหตุเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น แรงระเบิดรุนแรงมาก จนทำให้ตัวบ้าน ต้นเพลิง พังเสียหายเกือบทั้งหลัง หลังคาทะลุ กำแพงพังถล่มลงมา และยังเกิดไฟลุกไหม้ ลุกลามไปสร้างความเสียหายให้บ้านข้างเคียงอีกด้วย รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่แถวนั้น ก็พังเสียหายไปหลายคัน ทีมดับเพลิงต้องใช้เวลากว่า 30 นาที จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งราย เป็นคุณป้าเจ้าของบ้านวัย 64 ปี ที่ถูกพบในห้องครัว และมีผู้บาดเจ็บจากแรงระเบิดและไฟไหม้ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีก 7 คน มีผู้บาดเจ็บอีก 2 คน ที่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล เพราะยังเป็นห่วงบ้านของตัวเอง เพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นแค่ครั้งเดียว จากนั้นฝ้าเพดานบ้านของเขาก็ถล่มลงมาทันที
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่า
สาเหตุน่าจะมาจากแก๊สหุงต้มระเบิด ซึ่งตอนนี้ต้องรอให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อยืนยันสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ